บังซัน แกเป็นคนอิสลาม อาศัยอยู่ใกล้สุเหร่าแม่บาง หลังวัดจันในย่านถนนตก แกทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง แกก็เป็นแค่พนักงานธรรมดาธรรมดานี่แหละ วันไหนไม่ค่อยมีงานก็เลิกเร็วหน่อย วันไหนมีงานเยอะ ก็เห็นจะต้องอยู่ทำโอทีวันนั้นบังซันเป็นได้กลับบ้านดึกแน่ๆ โดยปกติแล้ว เขาจะกลับถึงบ้านประมาณ สามสี่ ทุ่ม แต่ถ้าวันไหนได้ทำโอที คงได้กลับดึกถึงขนาดตีหนึ่งตีสองก็เป็นแน่ทีเดียว ปกติแกก็ออกไปทำงานแต่เช้า เดินต๊อกแต๊กออกจากซอย พอเดินมาถึงปากซอย ก็เลี้ยวขวาเพื่อจะไปขึ้นรถรับจ้าง ไปลงที่ถนนใหญ่ เพื่อต่อรถอีกทอดหนึ่งไปทำงาน หนทางในสมัยนั้น ไม่สะดวกสบาย เหมือนในปัจจุบันนี้ ขนาดทีวียังใช้เสาอากาศหนวดกุ้งกันอยู่เลย จะว่าไป ถึงการเดินทางออกจากซอยไปไหนมาไหน จะไม่ค่อยสะดวกนัก แต่คนในชุมชนนี้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นคนอิสลาม ชินกับการเดินทางเข้าออกกันแล้ว ในเรื่องของอาหารการกินนั้น ไม่ต้องพูดถึง ร้านค้าหน้าปากซอยจะมีให้เลือกซื้อเยอะแยะ ทั้งข้าวหมกไก่ ซุปหางวัว ล้วนเป็นอาหารโปรดของคนอิสลามแทบทั้งสิ้นบางวันบางซันเองก็จะซื้อกับข้าวหน้าปากซอยกลับมากินกันที่บ้าน แต่โดยมากแล้วครอบครัวบางซันจะทำกับข้าวกินเองเสียมากกว่า วันหยุดบางซันเองนั้นจะชวนเพื่อนๆที่คบหากันมาตั้งแต่เด็กๆ ไปเตะบอลออกกำลังกายกัน แถวนั้นมีสนามให้เล่นซึ่งตัวบางซันก็มักจะไปเล่นกับเพื่อนๆกลุ่มนี้เป็นประจำ เตะกันเป็นทีม ทีมไหนแพ้ก็ออกให้ทีมอื่นเข้ามาแข่งแทน ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอย่างนี้ จนทีมของแกเริ่มมีชื่อเสียง ก็ไปแข่งขันที่นั่นบ้างที่นี่บ้างอยู่บ่อยๆ เพื่อนๆบางซันทุกคน ต่างก็ทำงานประจำกันแล้ว ว่างทั้งทีก็จะมาเตะบอลกันในเฉพาะวันหยุด ทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีทีมจากต่างชุมชน มาท้าแข่งกับทีมบางซัน บังเอิญหลายๆคนก็ว่างจากงานพอดี ก็เลยตกลงกันว่าจะไปแข่งขันกับเขา เพื่อนๆก็โทรหาบางซันในเย็นวันนั้นในทันที เฮ้ย บางไปด้วยกันนะ คราวนี้นะแข่งกับทีมแชมป์ต่างถิ่นนะเว้ย เฮ้ยไม่รู้ว่าจะว่างหรือเปล่าวะ ยังไงเดี๋ยวกูดูก่อนแล้วกันนะ บางซันออกตัวไปก่อน เพราะดูจากงานแล้ว น่าจะไม่ว่างวันนั้นพอดี แต่จะปฏิเสธไปเสียทีเดียวเลยก็ไม่ได้ จะเสียความรู้สึกเพื่อนๆเปล่าๆเออแล้วคราวนี้เขานัดแข่งกันที่ไหนแล้ววะ ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดล่ะ เอ้ยหนองจอกแค่นี้เอง ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงเอานาถ้ามึงไม่ติดงานยังไงไปด้วยกันนะเว้ย อาทิตย์นั้นทั้งอาทิตย์ เขาลืมเรื่องแข่งบอลอะไรนี่ไปเลย เพราะมัวแต่วุ่นอยู่กับงานที่ทำตลอด จนพรุ่งนี้จะออกเดินทางไปแล้ว เพื่อนๆบางสันก็โทรมาตาม เฮ้ยกูไปไม่ได้ว่ะพรุ่งนี้ต้องไปทำโอทีงานสำคัญเร่งด่วนเสียด้วยเว้ย อะไร ไม่ว่างจริงๆเหรอวะอย่างนี้ทีมเราก็ขาดคนนะสิ นะมึงไปหน่อยนะถือว่าช่วยๆกัน เพื่อนแกอ้อนวอนมา แต่งานเขาก็รัดตัวมาก จึงต้องปฏิเสธไป เออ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  ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรวะ เพื่อนบางสันก็วางโทรศัพท์ อย่างหัวเสีย บางซันไม่รู้เรื่องเลยว่า เกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆที่นั่งรถไปเล่นบอลที่หนองจอก ในวันนั้น ระหว่างทาง ฝนตกถนนลื่นมากรถวิ่งมาด้วยความเร็วสูง หักหลบรถบรรทุก เกิดเสียหลักพลิกคว่ำ เพื่อนๆตายคาที่สระ อีกสองคนไปตายที่โรงพยาบาล เพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว เรื่องนี้รู้กันในละแวกนั้น ทุกคนรู้กันไปหมด เพราะที่นี่เป็นชุมชนอิสลาม มีอะไรนิดหน่อย ก็จะรู้ถึงกันหมด และเรื่องการจัดการศพนั้นก็จัดการในเย็นนั้นเลย แต่ทว่าทุกคนลืมบอกบางซันไปเสียสนิท และก็นับว่าแกนั้นโชคดีมากที่ติดงานไม่ได้ไปด้วยไม่อย่างนั้นก็อาจจะเสียชีวิตในครั้งนี้ก็ได้ บางซันเองก็มาเล่าให้ฟังในตอนหลังว่า วันนั้น กำลังทำงานอยู่ จู่ๆมันก็วูบเหมือนตกจากที่สูง ใจสั่นไปหมด จู่ๆมันก็เป็นขึ้นมา คิดว่าเป็นความดันหน้ามืดก็เลยหยุดทำงานออกมานั่งพักข้างนอก แงนดูเวลาในตอนนั้นก็สักสองทุ่มกว่าๆได้แล้ว พอรู้สึกค่อยยังชั่วก็เข้าไปทำงานต่อ แต่ทำได้อีกสักพักเดียวก็เกิดอาการเดิมขึ้นมาอีก หัวหน้างานเขาเห็นอาการไม่ดี เลยให้บางซันกลับบ้าน บางซัน จะลงจากรถทุกวันที่หน้าปากซอย ก่อนจะต่อรถรับจ้างเข้ามา ปกติแล้วจะเห็นร้าน เปิด ให้คนเดินซื้ออาหารกวักไขว่ที่หน้าปากซอย แต่ว่า ทำไมวันนี้ ร้านอาหารต่างๆพากันปิดหมด ซึ่งที่จริงแล้ว เขาปิดร้านไปช่วยงานศพที่สุเหร่ากันหมดนั่นเอง พอเขาเดินจะมาขึ้นรถที่ท่ารถรับจ้าง ก็รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลัง เลยหันไปดู พบกับเพื่อนๆกลุ่มที่ไปเล่นบอล แกคิดว่า คงเล่นบอลกลับมาแล้ว เอ้ยเป็นไงวะพวกมึงชนะหรือเปล่า ไอ้ห่าเงียบๆอย่างนี้แพ้กันมาละสิท่าพวกมึงอะ น่าแปลก ถามไปชวนคุย พวกเขาก็ไม่ยักกระตอบ หรือว่าพวกเขายังโกรธที่ไม่ยอมไปด้วย แกคิดแบบนั้น ก็เลยเลิกสนใจ เดินดุ่มๆต่อไป เพื่อนๆก็เดินตามหลัง ตลอดทางเพื่อนๆบางซันไม่พูดด้วย ซ้ำยังไม่ยอมเดินขึ้นมาเสมอกัน ยังคงเดินตามหลังแกอยู่อย่างนั้น แกเดินมาถึงคิวรถรับจ้าง ซึ่งมันดึกมากแล้ว คนขับรถ นอนหลับ เขาจึงต้องไปปลุก แต่กว่าจะตื่นได้ ก็เล่นเอาปลุกเสียนาน คนขับรถจึงเลื่อนรถมารับ ซึ่งต้องรออยู่พักใหญ่ เพื่อนๆก็เดินตามมาขึ้นรถ แต่ก็ยังไม่มีใครพูดอะไรกันเลย แกบอกว่า แม่เว้ยมันอึดอัดจริงๆไม่รู้พวกมึงมันจะโกรธอะไรกันนักกันหนาวะ คนขับรถรับจ้าง เห็นบังซันและเพื่อนๆถนัด เท่านั้นแหละ เขาไปลมล้มลงไปทันที แกตกใจมาก เฮ้ย ลุง เป็นอะไรอะ กำลังจะหันไปถามเพื่อนๆ ให้มาช่วยกัน แต่พอแกหันไปเท่านั้น ก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะที่ตรงนั้น ไม่มีเพื่อนๆเขายืนอยู่เลย แม้แต่คนเดียว ทุกคนหายไปไหนกันหมด หันไปดูจนทั่วก็ไม่พบใคร จะว่าเดินแยกย้ายกันไป ก็ไม่น่าจะเร็วแบบนี้ ทุกคนหายไปอย่างไร้ร่องรอย แล้วมันหายไปไหนได้ยังไงกัน ลุงคนขับรถฟื้นขึ้นมาซะก่อน นี่ลุงเป็นอะไรอ่ะ จู่ๆก็ไปลมไป ผมนี่ตกใจแทบแย่ โอ้ นี่นี่บัง บังไม่เห็นอะไรเลยหรือ โอ้ย เห็นอะไรอ่ะ อ๋อ ก็มีแต่เพื่อนๆนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้มันหายไปไหนกันหมดแล้วอะลุง โอ้ย นี่แสดงว่าไม่รู้เลยจริงๆหรือ เพื่อนบังน่ะ มันตายหมดแล้ว รถคว่ำเมื่อตอนเย็นที่หนองจอก แล้วที่มากับบังน่ะ มัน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 เป็นผีทั้งนั้นแหละ บังซันได้ฟังเท่านั้นก็เข่าอ่อน ตัวชาวูบหนาวขึ้นมาจับใจเลยทีเดียว แต่เขาก็แข็งใจที่จะเดินกลับไปที่บ้าน ทุกคนที่บ้านบังซันก็เล่าให้เขาฟัง ว่าเกิดอะไรขึ้น ในคืนนั้น บังถึงขนาดจับไข้หนาวสั่นไปทั้งตัว กว่าจะหายได้ก็หยุดงานไปหลายวันเลยทีเดียว ทุกวันนี้ บังซันยังคิดอยู่เสมอ ว่าโชคดีที่ไม่ได้ไปด้วย ไม่อย่างนั้น ป่านนี้ก็คงไปอยู่กับเพื่อนๆแล้ว เพราะพวกมันคงรอเขาไปเตะบอลอยู่ด้วยเป็นแน่เลยทีเดียว